สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ที่คาเฟ่ นาน่า รีสอร์ทครับ จังหวัด เพชรบุรีครับ บรรยากาศ คาเฟ่ โอ้นู่นครับ นักท่องเที่ยว ใส่ชูชีพ โอ้ ลอยน้ำแบบ เย็นฉ่ำเลย นู่น ฮะ เขาอุ้มไม่วะ <laughs> นั่นครับโอ้ โอ้บ่เสียงเนาะเห็นบ่เสียงไอ้เครื่องปั้นน้ำนะเห็นบ่คุณ นะครับโอ้ ทางเทิงคุณ นี่ครับบรรยากาศ ส่วนพุ่นล่ะครับส่วนตัวโอ้ นั่งจุ้ยเบียร์อยู่ครับ บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับ นาน่ารีสอร์ทครับ เพชรบุรี คาเฟ่ครับพี่น้องครับ นะครับโอ้มาอีก เรือมาอีก 2-3 ลำครับ เรือยาง แม่นบ่กระท่อนเขาเอิ้น คุณนะครับโอ้ บรรยากาศ คุณ เอาบรรยากาศมาฝากครับ บรรยากาศ นาน่ารีสอร์ทครับ จังหวัด เพชรบุรีครับ คุณนะครับโอ้เป็นตาเย็นเนาะ น้ำก็ใส ดีขึ้นยังนี่ครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่ครับ อีกมุมหนึ่งครับ โอ้ เอา พูดแล้วครับ ส่วนตัวดำแล้ว เอา พอมีแฮงบ่
มันจ้ำจ้ำ นั่นน่ะ
ไปไหน โอ้ หมูมะนาวบ่
หมูมะนาว
หมูมะนาว นี่ครับ กับข้าวหลายอย่างหลายแนวครับ เอา กำลังมาเรื่อยๆ ครับ นาน่ารีสอร์ทกันบ่ท่อน เออ
คาเฟ่นั่นตัว
เออ คาเฟ่ นาน่ารีสอร์ทครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ เอา ลุยลุยลุยครับ โอ้ย กับข้าวหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ พาขวัญ กินข้าวลูก
เอามาจากไหน
กินข้าวครับลูก เก่งมากครับลูก สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มาครับพี่น้องครับ
ก็เทน้ำใส่แก้วก็ได้
เอาช้อนกลาง
ข้าวเที่ยงครับ ข้าวเที่ยงแต่ ท่อน ท่อน ข้าวเที่ยงแต่เดี๋ยวนี้บ่าย 3 ไป 4 โมงแลงแล้ว
เอาว่ามุม ทีเดียวมุมแลง
เอา เอา เอา
อุ้ย
เป็นอะไร
จัดไป
อุ้ย มันมีก้างครับนะคะ
อันนี้คือเครื่องเคียงเหรอ
หมูมะนาว เว้ย พาขวัญลูก
เออ เต็มอันนี้
ลุม
เอา หิวมาก หิวมาก
ร้อนเหรอ
พาขวัญหิวมาก หิวข้าวมาก
รอก่อน รอก่อน
อันนี้คือแล้ว
อันนี้เมนูหยังทอนนี่ทอน
แล้ว แล้วมั้ง
หมูหยังนี่
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม ตาแซ่บ
กินหอยเลยนะ
ต้องสรรหาอะไร
ครับพี่น้องครับ โอ้
มาม่า
ครับ มาอีกแล้วครับคุณ เรือหยังก่อน เรือยางมาท่อนเอิ้น โอ้ พาขวัญกินเก่งมากล่ะ หิวข้าว ลุยลุยลุย
บ่มีถ้วยแบ่งเนาะ อันแกงอันนี้
กับข้าวแซ่บ แซ่บบ่คนครับคนครับ
ในการ
แซ่บเบิดก่อน
แม่น
กันตายให้เขาได้ปะ
เอาไหม
หิว
หมูนาง นี่
เอาตักเสิร์ฟคุณนายสิ
มับ
เอา
โอ้กินครับก็พาวัดป่าอยู่นี่ร่วมกันหมดอ่ะ
คุณนายบ่ได้นอนน้ำหนึ่งแรง นอน
ไปอยู่ ไม่เผ็ดแม่เอาฝั่งนี้ให้
ไม่เผ็ดลวกกินเลย
คนละฝั่ง อ่ะดูดน้ำก่อน ต้องใส่ถือพริกแม่
เผ็ดบ่
แม่จับพริก อันนี้ไม่เผ็ดเนี่ยอ่ะถือเอาเลย ถือ มันเย็นแล้ว มันจะเผ็ดได้ไงพอก่อนมันปู
กับข้าวมากมายหลายอย่าง มาครับพี่น้องครับ กินข้าวน้ำกันครับ อ่ะโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับคุณ โอ้ ฮะ โอ้ยบรรยากาศ โอ้ยเป็นตะมวน เออแมน เด็กหน่อยนักเรียนบ่มันบ่นักศึกษาเนาะ แมน เออ นี่ครับโอ้ยบรรยากาศครับ ล่องเรือหารัก <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับพี่น้องครับ ตำงาไผ่แล้วบุนะคุณ ตำงาไผ่แล้ว ตำงาไผ่แล้ว คุณแอง โอเคครับพี่น้องครับ ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ โอ้มีรถรับส่งครับพี่น้องครับ บริการ ดีมาก นาน่ารีสอร์ทครับ นาน่ารีสอร์ทครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ โอ เคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องพาขวัญครับ เอาบรรยากาศ การล่องเรือและคาเฟ่มาฝากครับวันนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ